คนและในวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะพาดีมาเล่น map นี้ทุกคนมาเป็น map ที่มีเกียร์5นะครับเอามีแต่ผมนี่ดูเขา นี่
อะไรอ่ะ
เป็นไงร่างไฟ เป็นไงเป็นไง โคตรเท่มีเป้าเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอเคครับทุกคนและในวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะพาดีมาเล่น map นี้ทุกคนมาเป็น map ที่มีเกียร์5นะครับคือในรอบที่แล้วเนี่ยทุกคนผมได้เล่นคนเดียวมันก็ไม่หนุกเท่าไหร่นะครับผมใช่ไหมทุกคนเออใช่ไหมเธอ
ใช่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 
ใช่วันนี้ผมก็เลยพาดีมเนี่ยนะครับผมมานะครับเพื่อที่จะมา
โอ้ย
PVP กัน
ฮะ
อ่ะไม่ใช่พามาชม
อ๋อ
พาดีมาชื่นชมนะครับแบบธรรมชาติใน map นี้นะโอเคก็
เออ
ฮะ
ไม่มีอะไร
<laughs> ก็ได้ไปรับชมคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปกันเลยโอเคเธอเรามาเริ่มกันดีกว่านะเธอลองกด F ดูซิว่าเธอจะแปลงร่างได้หรือเปล่า ไหนเธอลอง
ไม่เขาอยากไปตะลุยอ่ะ
ใช่แต่เธอลองกด F ก่อนลองกด F ก่อน ลองกด F ก่อน
กดอะไรนะ
กด F กด F เออ
S
F F
F
ใช่ ฟึบ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
มันคืออะไร
เอาแต่ดีมเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกโมเดลไม่เปลี่ยนเพราะว่าดีมไม่ได้ใช้ตัวของ Roblox เนาะมันเป็นตัวใหม่ไงมันเลยแบบไม่เป็นโมเดลนี่เธอคอยดูเขาว้าเขาโดนต่อย
ว้าว
นี่ดูเขาดิเป็นไง
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อ่ะ
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนต่อยเราเฮ้ย
อ้าวอ้าว
เฮ้ยมันมี <laughs> มันมีอีแก่ที่ไหนไม่รู้มาต่อยเราอะเฮ้ยเธอแต่ไม่เป็นไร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 
เอ้ยเขา ปิงเลยเขาปิงเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไปนี่ เขาช่วยเธอเขาช่วยอยู่เขาช่วยเขาพยายามช่วยเธออยู่ เขาช่วยเธอ
เกินปุยมุยเกินไปมุยทำไมเขาอยู่ที่เดิมอ่ะ
<laughs> ขยับไม่ได้เหรอ
ไม่อะเอ้าเอ้าอ้าวอ้าวไอเดียว
เขาช่วยเขาช่วยเขาช่วย <laughs> เขาช่วยเขาช่วยเขาช่วย เอ้ยเธอมันมีคนจะใส่เขาเธอวิ่งหนีมาเขาเร็ว
ไหนอะ
จะอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่หนีแล้วหนีแล้ว
หนีเร็วไปแล้วเธอกด W แบบ2 ครั้งอ่ะเออมันจะวิ่ง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไปแล้วจ้า เธอมาเดี๋ยวเรามาดู skill ดีกว่าเธอ
เออทำไมมันเหมือน map ไอ้นั่นเลยที่เราเคยเล่นกันอะ
อ๋อไอ้ดาบแดงอะนะ
ไม่ใช่อันนี้มันเหมือนใน map Bloxfruits เลย
ใช่เป็นโลก2ของ Bloxfruits ไงเธอก็ผ่านมาแล้วไง
ใช่ใช่แต่อันนี้มันเป็น map ก๊อปเหรอ
ใช่มันเป็น map ก๊อปเธอแต่ map ก๊อปนี้คือมันเท่มากมันมีผลตื่นด้วย
อยากได้
ไม่ว่าจะโมจิตื่นไม่ว่าจะเป็นเกียร์5ของลูฟี่ก็คือพลังที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยเธอ
อยากได้อยากได้
ไม่ให้
ทำยังไง FC ค่ะบอกดิวหน่อยได้ไหมว่ามันทำยังไงอะดิวไม่ยอมบอก
มันต้องทำอย่างนี้นี่ไง
เอา
<laughs> ไปไหน
หนีเนี่ย
อย่าหนีเขาเธอหนีเขาคือเธอไม่รักเขาแล้ว
เธอเร็วๆรัก
เอา มาตายเพราะ skill ตัวเองอะ อะไรวะดิ
เขาเรียกว่ากรรมไม่ต้องรอชาตินี้ไม่ใช่กรรมไม่ต้องรอชาติหน้าให้ดูชาตินี้โอ้โห
<laughs> โอเคมาเธอเดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปดีกว่า skill ต่อไป ไม่มีแล้วก็ combat เป็นต่อยนี่เขาขอลองต่อยเธอหน่อยอ่ะเอ้ย
อ้าว
เอ้ย
หา
เฮ้ยเธอทำอะไรเขา
เขาไม่ได้ทำ
เธอกลัวปุ่มอะไรทำอะไรเขา
ไม่
เอ้ย pickaxe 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 ว่าดิ
จะรอ VP หรอครับ
ทุกคนผมโดนอ่ะ เกิดปุยมุย
ไม่เกินปุยมุย
เธอแล้วมันมีผลนิกัดอะเธอคอยดูเขานะร่างเขาโคตรเท่เลย เอาเธอหาย
อุ้ย
เอามีแต่ผมนี่จะดูเขา นี่
อะไรอ่ะ
เป็นไงร่างไฟ เป็นไงเป็นไง โคตรเท่มีเป้าเธอจะกดเลข6เธอกดเลข6เธอกดเลข6เลข6เลข6
เอ้า ทำไงให้มันไม่ล่องหนแล้วอะมันล่องหนอยู่
อ้าวเธอกดตายเลยกดตายเลยวายสมน้ำหน้าล่องหนวาย
มันบล็อกอ่ะมันบล็อก
เอา
แต่อ้าว
อ๋ออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้ อ๋อมันอ๋อมาแล้ว
นี่เขาลังไปหาเธอนะ
เฮ้ยเห็นแล้ว
เอ้ยเจอเธอแล้ว มี FC ตามเรามาด้วย รู้เขามาจากไหนอ่ะ
FC สวัสดีครับผม
โอเคเธอเดี๋ยวเรามา skill ต่อไปเลยนะ skill ต่อไปก็จะเป็น นี่เดี๋ยวเธอเขาให้ดูนะนี่นะ skill มันจะเป็นอย่างนี้ไง
เฮ้ยอ้าว
อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าวนอนคู่ skill มันจะเป็นอย่างนี้ไง
เฮ้ยเฮ้ยมันมีลูกโป่งด้วย
เท่มากเธอกดเลข8ดิเลข8ใช้ได้เลข8
เลขแปด
โอ้ย bug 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 โอ้ย โอ้ยโดน FC ฆ่า
ถ้าแมวกดเลขแปดแล้วไม่เห็นได้เลย
เธอกดเลข8เธอต้องกด X
เลขแปดแล้วก็ X
ใช่
เอา FC อ้าวเขาฆ่า FC ตาย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ FC ฆ่าเขาตายเลย
เอาโอ้ยนอ
ที่พี่เกิดปุ๊บแล้วเลี้ยวขวามาที่มัน
เขาเจอแล้วเขาเจอแล้วใช่เธอไหมเนี่ยนายขอ test หน่อยใช่เธอไหม
ใช่ครับ
นี่ไง test
เอาเธอไม่เขาเพิ่งเกิดมา
อ๋อเหรอ เฮ้ยแต่ใช้ skill นี้มันค้างๆเนาะเธอเนาะ แบบนี้ไม่ค่อยเสถียรเนี่ยเขาวิ่งไวอีกแล้วเนี่ยดูดิ
ใช่ แล้วถ้า skill 9อะอะไร
อันที่9เหรอมันเป็นหมัด superhuman อะ เขาบัก ก็ดูใครไม่รู้ FC ไม่นะ
FC อีกแล้ว
ขอกดตายก่อนตัวมันบักเออถ้าใช้โมจิตื่นแล้วมันบักอะนะ
ขอค่า FC ให้เมื่อกี้
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
ตายเลย
อุ้ยเธอเก่งมากเลย
มา VP กันไหม
มาดิมาดิ <laughs> เจ้าเหรอเจ้าเหรอ มาดิเธอเดี๋ยวเจอพลังเกียร์5ตื่นจัดไป
ใช่ มา
นี่ไง ทุกคนครับผมโดนแก๊งแบง อะไรนี่ทำเราได้ไงโหดร้ายจังเลย
เฮ้ย FC เอาเปล่าคนละหมัดเอาไหม
เอาไหมดีดีหมัดยักษ์พลังหมัดยักษ์พลังหมัดยักษ์หมัดยักษ์ดีดีดีหมัดยักษ์มาดิ
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
ไม่ได้เกิดเลย
อ้าวดีมตุยเหรอเฮ้ย FC อ้าวทะลุลงข้างล่าง ไม่นะ
<laughs> ชมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ โดน FC แกง กำใดใครก่อมาฉีกมา
เธออยู่ไหน
ที่เดิมเลยครับไอ้ชาย
อ้าวได้ดีอย่างเงี้ยมาดิเนี่ยเขาอยู่เนี่ยเห็นเขาเป้า
ไหนอะ
นี่ไงเอ้ยอย่า พลังนี่ไง
โอ้ยหลบ
นี่นี่ นี่
โอ้ my god
นี่ไอ้บัตรยักษ์บัตรยักษ์พลังเกียร์5ดีดี
โอ้ my god
นี่ อดี บาดีบาดีเลยบาดีอดีอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะเธออยู่ไหนอะ เอาเธอหาย FC FC D FC เป็นไงเฮ้ยเธออยู่ไหนอะเฮ้ยเจอ FC ค่ะ เฮ้ยดีอยู่ดีดีดีอ้าเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว มานี่นี่มีเป้าเธอมีเป้าเขาเล่นเงียบเลยเว้ยเขาเล่นเงียบเลยเว้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงต่อยอัดพื้นต่อยพื้น นี่หมัดยักษ์หมัดยักษ์หมัดยักษ์เธออยู่ไหนอะมาเขามีพลังเลสด้วยไม่รู้พลังอะไรเหมือนกัน
เราต้องกดตัวไหนเล่นมั่วหมดแล้วเนี่ย
เธอก็กด ZXC แค่นั้นเลย skill ของเธอนะ
Z
ใช่
X C
ใช่มันเป็นพลังเว้ย superhuman อ่ะ อุ้ยสามดาบโยลูสามดาบโยลูนี่นี่
โอ้ย
มีเป้านี่นี่
เฮ้ย
สามดาบโยลู
เกินปุยมุย
นี่นี่ไง <laughs> ชิว
งอนแล้ว
ชิวจัดอะชิวจัดอะมีเป้า
ที่รักไม่ยอมสอนเขาเล่น
ไม่สอนหรอกเดี๋ยวเธอฆ่าเขา
ใจร้ายจัง
คือ FC
ไม่รักกันแล้ว
FC แตก FC แตกดีมี่ ต่อยก่อนแล้วจ้า motherfucker
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอขอค่าทีหนึ่งได้ไหม
นี่ไง
ขอค่าทีหนึ่งนะ
นี่ไง
โอ้ เธอ
โคตรกอดบอกให้ว่าโคตรกอด
หัวอ้าวเขามาเกิดเกาะคาเฟ่เฉยเลย
ใช่เหรอ ไหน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 เธออยู่ไหนมานี่ซะดีๆนะ
ไม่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  ไม
พลังคืน่เตา
เธอจ๋า
ครับ
ไม่อยากฆ่าเขาได้ไหม
เธออยู่ไหนอะเธอไปนู่นแล้วเหรอทำไมไปไวจังอะเฮ้ยโดนพลังของ FC เฮ้ย
หน้าส่วนน้ำหน้าเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เธอโดนแน่เธอโดนแน่นี่
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษครับ
<laughs>
คนละหมัดเอาไหม เอาไหม
นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไงเจอ skill เรียบร้อยตุยตุยไหน
อุ้ยเธอ
เธอ
เรามารวมกลุ่มกันไหมเป็นสอง
ได้
Power Puff Girl
เธออยู่ไหนอะ
อยู่เนี่ย
ไหนอ๋อนี่อ่ะเธอเฮ้ยไม่ใช่เธอเขาโดน FC อีกแล้ว พลัง
เออ เขากำลังไปช่วยนะ
นี่ นี่ นี่นี่ เธอมาเร็วเขาโดน FC
ได้ฉันกำลังไปช่วยเธอ
นี่เธอช่วยด้วย นี่ FC แตก เฮ้ยเธออยู่ไหนอะหาเธอไม่เจอเลยอะ
เอาเขาล่องหนอยู่มั้ง
อ้าวทำไมไปทำร่องหนอะ
เห็นเขาไหม
ไม่เห็นอะ
เห็นเขาไหม
เอ้ยเห็นแล้ว หมวกอะไรเล็กนี่เหรอ เอ้ย
อืม
bye bye
อ้าว ไหนบอกว่าเราอยู่พวกเดียวกันไง
ไม่ FC มา FC เขาวิ่งมาไง เออเขาต้องฆ่า FC เพราะว่า FC จะฆ่าเรา
อ้าวอ้าวอยู่ดีก็โดนดูด
<laughs> โดนลูกแดงดูดเหรอ ติ้ว เฮ้ยเธอมาเราเป็นพวกกันนะเราไม่ฆ่ากันเราไม่ฆ่ากัน
เราเป็น Power Puff Girl
ใช่เราเป็น Power Puff Girl
ใช่ที่รักจากการมันอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เอามันเถอะเอามันเถอะเอ้ยเอ้ยเราโดน skill ใครเราโดน
เฮ้ย
skill ใคร
ว้ายว้ายหนีหนี
เอ้ย เอ้ย เธอหนี
ตาย
ที่รักไม่นะใครทำที่รักอ่ะ
มึงอะแหละ
เอา เฮ้ยเธอเขาจะโดน FC แล้วเขาต้องใช้พลังขั้นสุดยอด
ดีละดีละสมน้ำหน้าโดนไปเลย
นี่ไง เอ FC แตกเฮ้ยชิวเลย เฮ้ยเขามีเคียวเหรอ หรือไม่รู้พลังเฮ้ยเขามีดาบปานด้วยปานวาลีปานวาลีเธออยู่ไหน เอ้ย ก็โดนสามดาบโยรุ FC ฆ่าเลยเธอเขาตุยอ่ะ
ไม่อะ
เขาตุยแล้วเฮ้ยเขาเฮ้ยไงเธอเขาอยู่นี่นี่ไง
ขอโทษขอโทษ โอ้เธอแม่ง
เอาตายเองไม่ใช่เดี๋ยวปล่อย skill ใส่เขา พลังสามดาบ
แม่ มันสนุกนะแต่ว่ามันโดนฆ่าเยอะไปหน่อย
อ้าวอันนี้ไม่เกี่ยวกับ map แล้วมั้งที่โดนฆ่าเยอะ
อ้าว ทำไมโดนดูดอ่ะเธอทำเขาใช่ไหมเขาเป็นแฟนเธอนะ
ไม่ใช่ เขาไม่ได้ทำเธอ
เธอทำเขา
อ้าว เขาบักเธอช่วยเขาด้วย
เขาก็บักเหมือนกันช่วยเขาด้วย
เอ้ยเขาไปอยู่ใต้แมป
เขาตายอีกแล้ว
กดตายเลย
ตายบ่อยและเสียใจจัง FC ก็ฆ่าบ่อยบ่อย
<laughs>
โดนแฟนฆ่า
ไหนเธออยู่ไหนวะ
ตอนนี้เป็นช่วงปลดทุกข์นะคะ
เฮ้ย FC นี่วะนี่มัน FC ต้องฆ่า FC
เธอเป็นใครล่ะฆ่าล่าฆ่าใครละอะไรนะ
เอ้ย FC หนี
ฆ่าล่า
FC หนี FC จูกนี่ไงโดนเจ็บเบ้าเจ็บนี่ FC เฮ้ย
โอ้ว้าว
เธอเขา PVP กับ FC อยู่
ไม่รักสู้ๆตายสมน้ำหน้า
ฮะ
ฮะฮะ
อะไรนะ สวมหน้าเราได้ไงวะบอกเลยเดี๋ยวเจอเรานะคนที่สวมหน้าเราน่ะ
ไม่มีอะไร ไม่เอาไม่เอาขอโทษขอโทษ FC ขอโทษ
เฮ้ย เราให้อภัยไม่ได้
ไม
เฮ้ย่เดี๋ยวเจอกันสามดาบมาแล้ว เอาเอ้ยวิ่งโดนพลังตาย
แบบนี้ก็เหมือนเอาไว้แบบ PVP เล่นๆกันเฉยๆอะเนาะ
ใช่เธอไม่ได้จริงจัง
ไม่จริงจังแต่สำหรับเขาอ่ะเขาจริงใจกับเธอตลอดเลยนะ
นี่ เอ๊
<laughs>
ะทำงี้เราเขินนะเนี่ย
พูดเล่น พูดเล่นพูดเล่น
ฮะ
เปิดอะไรอะ
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่า
เคเขาแป้งเป็นนิกะ
โต เราจะไปเสร็จภารกิจหรือยัง
ใช่เราจะเสร็จภารกิจแล้วเธอมาหาเขาก่อนจะปิดคลิปแล้ว
แต่ว่าแบบเนี้ยเขาว่าถ้าสมมติมาเล่นขำๆอะไรเงี้ยนะแบบแต่ว่ามันมีให้ฟาร์มไหม
ไม่มี
อ๋อไว้ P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  อะไรนะ V P V P
PVP โอ เค
V P
คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนก็พลัง เกียร์5นี่เธอลองกดเลข 6หน่อยกดเลข6กดเลข6
อ้าว หก
ใช่
ล่องหน
อ้าวเหรออ๋อเธอไม่ใช่โมเดลแบบ Roblox ไงของเธอมันเป็นตัวละครแบบนั้นเนาะมันก็เลยไม่ได้เป็นเกียร์5นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยเป็น
ใช่
skill Roblox ธรรมดาเลยเป็นเกียร์5ได้นะโอเคก็ถ้าใครอยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้นะเขาอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือว่าจะมีพลังของลูฟี่อันเนี้ยนะครับทุกคนหมัดใหญ่อย่างนี้
เฮ้ย เขาเหมือนผีกระสือเลยอะที่มีแต่หัวอ้าวอ้าว
นี่นะทุกคนนี่เห็นไหมก็จะมีพลังนี้นะใครที่อยากลองเล่นพลังเกียร์5ก็สามารถเล่นได้นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยคนเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าใช่ไหมเธอ bye บุย
บายบาย
เอ๊แตกไปซะไอ้โง่
ตายเลยไอเดว
<laughs>